ไข่ดาว <laughs> เพราะว่าอยากนำเสนอที่สุดเลยเจอเดิมวันนี้เราจะมากินเยลลี่ของ Haribo กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า spoil ล่วงหน้าเลย เน่ๆมีไข่ดาว เยลลี่ไข่ดาว มีหลายคนอยากจะให้กินเยลลี่ไข่ดาววันนี้ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ราคา 59 บาท ซื้อมาจากเวลล่ามาร์เก็ตนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย มีหลายอย่างนะ 59 บาทก็โอเคนะ เยอะมากๆ มีหลายอย่างจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างแรกเลย ไข่ดาว <laughs> เพราะว่าอยากนำเสนอที่สุดเลย เห็นแล้วคือแบบ เอ้ย จะต้องซื้อมานะ ดูดิ ดูเอ้ยทุกคนไข่ดาวแบบนี้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ กลิ่นหอมมากทุกคน มีความรู้สึกเหมือนแบบมีกลิ่นโคลาเบาๆอ่ะ ไข่ดาวนะ ไข่ดาวโคลาหรือเปล่า มีหลายรูป เดี๋ยวสุ่มกันได้อะไรต่อ นี่ ขวดโคลาจริงๆอยู่นี่ หรือว่าไข่ดาวมันโดนโคลาหรือเปล่านะ มันเลยแบบเป็นกลิ่นโคลานะเพื่อนๆ เฮ้ย มันเป็นโคลาแบบมีความเปรี้ยวเบาๆ เคี้ยวเพลินๆเลยนะอย่างเงี้ย เฮ้ย มีแหวน ทุกคน แหวนเพชรหรือเปล่า เฮ้ย เอาไว้ขอแต่งงาน ใส่นิ้วนางนะ ขอแต่งงาน เฮ้ย ทุกคน ใส่ได้จริง แล้วก็กินได้จริง กินแหวน ยังมีอีกนะ ยังมีรูปอื่นอีก โอ๊ย ขม ขมอะไรรู้ไหม แอลกอฮอล์ เมื่อกี้ล้างแอลกอฮอล์มามืออะ <laughs> แล้วเอาไปเล่นใส่แหวนแล้วคือ เอ๊ะ ทำไมมันขมจังเลย เอาใหม่นะ อันนี้แหวนก็ไม่ต้องไปใส่นิ้วนะ กินเลย ขอแก้ตัวใหม่ เมื่อกี้ขมอันนี้ละ อ่ะ อันนี้ปกติ ก็เป็นรสชาติของกัมมี่ผลไม้เนาะ อร่อยอร่อย เคี้ยวเพลินเลยอ่ะ นี่คืออีกหนึ่งรูป คือรูปหัวใจ แต่มันอาจจะไม่ค่อยเป็นรูปนิดนึงนะ เดี๋ยวปั้นให้หน่อย <laughs> อ่ะ เป็นรูปหัวใจที่บูบี้มานิดนึงแล้วนะ นี่ หัวใจนะ นี่ รสชาติก็จะคล้ายๆกันนะ ผมเนี่ยได้กลิ่นของโคลาเกือบทุกอันเลยแต่เป็นแบบนิดๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่า โคลาเนี่ยมันติดมาด้วยนะ อย่างอันนี้เขาก็บอกว่ามีรูปไข่ดาว มีขวดโคลา มีรูปหมีด้วยนะ เรายังไม่เจอรูปหมีใช่ไหมมีหัวใจแล้วก็มีแหวน เราต้องหารูปหมีก่อน นี่ไงคุณหมี เป็นคุณหมีจิ๋ว ดูสิ น่ากินมากเลย ฟินฟินฟิน โอ้ยรูปนี้หัวใจสวยมาก นี่อันนี้เป็นทรงสวยเห็นไหมหัวใจเป็นทรงสวยแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปนี่โคล่านะ แล้วก็รูปแหวนจริงๆแหวนเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะ มีหมีเขียวด้วยจ้า นี่ และก็ไข่ดาวใช่ไหมที่ เราเป็นแบบ signature ของคลิปนี้เลยคือไข่ดาว ไข่ดาว และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้กินอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ ก็จะมีไข่ดาว <laughs> คุณเหมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว โคล่า หัวใจ แล้วก็แหวน